ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาบอน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ 2 ตำบลนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 3 ตำบล คือตำบลนาบอน ตำบลทุ่งสง และตำบลแก้วแสน ทำการจัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายระดับประถมศึกษาระดับม.ต้น ม.ปลาย ปวช มีจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 306 คน ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด 10 คนบริหารงาน โดยนายธนาวุฒิ กระดังงาครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาบอน โดยสถานศึกษาได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ4ต้อง2ไม่ ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาบอน ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตตามแนวทางการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกัน จากยาเสพติด เช่น กิจกรรมโครงการป้องกันยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยสถานศึกษามีการดำเนินการทั้งสิ้น 5 ห้องเรียนได้แก่ห้องเรียน ปวช ห้องเรียนสรช ห้องเรียนสอรตำบลแก้วแสน ห้องเรียนสอรตำบลนาบอนและห้องเรียนสอรตำบลทุ่งสง โดยในแต่ละห้องมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็น 4 ฝ่าย คือฝ่ายการเรียนฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียนเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 1.2 มีการประเมินดำเนินงานประกาศผลและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำทุกเดือน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ เช่น โครงการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอบต.แก้วแสน โครงการไว้โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โครงการค่ายเยาวชนแกนนำยาเสพติด โครงการค่ายยุวกาชาดจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม จริยธรรม 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อื่นๆ เช่น โครงการแข่งกีฬา เป็นต้น 2. ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหาเพื่อทำการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือและแยกกลุ่มผู้เรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกัน ช่วยเหลือแก้ไขเข้าถึงผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้าภาคเรียนละ1ครั้งอย่างสม่ำเสมอ โดยนักเรียนแกนนำองค์กรนักศึกษา 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจมีรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ 3. ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษาได้มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษาส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 3.2 สถานศึกษามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคล พบว่ามีการรายงานข้อมูลผู้เรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ได้มีการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือผู้เรียนกลุ่มเสี่ยง สถานศึกษามีการรายงานผลการดำเนินงานผู้เรียนที่ได้รับการบำบัด รักษา รวมถึงการส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีข้อมูลผู้เสพและผู้จำหน่ายในสถานศึกษาคิดเป็น100%สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวังโดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยมีตู้แดงเสมารักษ์แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานมีเครือข่ายในการเฝ้าระวังทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอกเพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุขผ่านตู้เสมารักษ์รับให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุขให้สถานศึกษาทราบ 4.2 สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มีการเปิดรับสมัครสมาชิกชุมนุมเสมารักษ์ทุกตำบลผ่านช่องทางออนไลน์และสมัครด้วยตนเองที่ชมรม 5. ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษาได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา โดยมีประกาศนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสถานศึกษาสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานจัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่สถานศึกษามีห้องปฏิบัติกิจกรรมที่ดำเนินการ โดยองค์กรนักศึกษาครูและผู้เรียนแกนนำเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้เรียนสร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็ง ให้สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายมีการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีในทุกปี และมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้เรียนห่างไกลยาเสพติดได้แก่โครงการ สถานศึกษาสีขาวโครงการห้องเรียนสีขาว กิจกรรมคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติการเพื่อบันทึกกิจกรรม ภารกิจที่ทำผลลัพธ์และข้อเสนอแนะของการใช้ห้องปฏิบัติการ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น โรงพยาบาลนาบอน สาธารณสุขอำเภอนาบอน องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาบอน ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 11 เสมานาบอน 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU อย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา 5.5 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาบอน ได้ดำเนินการรายงานผลการกำกับติดตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 รางวัลผลงานดีเด่น สถานศึกษาได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างจริงจังและต่อเนื่องจน เป็นที่ยอมรับและมีการประเมินห้องเรียนสีขาวจำนวน 5 ห้องเรียน ซึ่งแต่ละห้องเรียนมีการจัดกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากการจัดกิจกรรมของแต่ละห้องเรียนส่งผลให้ สามารถควบคุมการแพร่ระบาดและปัจจัยเสี่ยงด้านอื่น ๆ ได้ดีเกิดประโยชน์ต่อด้านวิชาการและการพัฒนาจนสามารถมาเป็นแบบอย่างได้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น โดยสถานศึกษามีรางวัลและผลงานเด่นต่างๆ ดังนี้ สถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัย ระดับจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2566 ประเภทสถานศึกษาระดับดี รางวัลชนะเลิศการประกวดขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2565 การประเมินองค์กรระดับที่ 3 องค์กร คุณธรรม ต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 รางวัลชมเชยประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลสถานศึกษามุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านการป้องกัน และแก้ปัญหายาเสพติดประจำปี 2562 เกียรติบัตรสถานศึกษาร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันยาเสพติดโลก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาบอนไม่ใช่เพียงพื้นที่การเรียนรู้แต่คือพื้นที่แห่งความสุขความไว้วางใจ และความปลอดภัย